วันนี้เรามาดูต้นไม้อีกชนิดหนึ่งนะคะ ชื่อมุจลินค่ะ มุจลินเนี่ยมาจากคิวบานะคะ เป็นต้นไม้ที่นำเข้ามา ปกติแล้วถ้าเขาอยู่กลางแสงแดดเนี่ยใบตรงนี้ค่ะ จะด่างเป็นเขียวขาวไปเลยนะคะ แต่นี้เนื่องจากปลูกในร่มเขาก็เลยไม่ได้เขียวอย่างนั้น แต่ดอกก็สวยมากค่ะ สีชมพูเข้มๆตัดกับใบสี เขียวอ่อน มุจลินเนี่ยชื่อไปพ้องกับต้นมุจลินหรือจิกน้ำของเรานะคะ ต้นจิกน้ำก็จะต่างกันโดยสิ้นเชิง จิกน้ำมันจะใบยาวๆ แต่นี่เป็นมุจลินที่นำเข้าจากคิวบา เป็นใบสั้นๆ เป็นไม้ในร่มนะคะ ดอกจะสวยออกมาเป็นพวงนะคะ ที่จริงแล้ว วันนี้เขาออกดอกเดียว ใบเขาด่างสวยค่ะ มุจลินสวยๆนะคะ นี่ค่ะ จะดูว่าปกติแล้วใบแก่ๆจะด่างนะคะ ใบแก่ๆเนี่ยจะด่าง แต่อันนี้ไม่ได้ออกแดด ถ้าออกแดดเขาจะขาวเขียวเลยค่ะ จะเป็นขาวเขียวไปเลย แต่พออยู่ในร่มใบเขาก็จะประมาณนี้ ก็จะเป็น ไม้ที่โบราณแล้วค่ะ ที่หา มาเลี้ยงก็ยากก็หาชื่อลำบากมากๆ แต่เขาก็ชื่อมุจลินจริงๆนะคะ ป้าสุก็ไปหาแล้วว่า เอ๊ะทำไมมุจลินไปพ้องกับต้นจิกน้ำ ของเราใช่ไหมคะ แต่ก็เนี่ยชื่อเดียวกันจริงๆด้วย ดูดอกเล็กๆนะคะเนี่ย ออกดอกบ่อยค่ะ ออกทั้งปีค่ะ ดอกเขาอะออกทั้งปีเลย นะคะ ดู ความงามของดอกเขานะคะ สวยสวยๆ เนี่ยเลยค่ะ มุจลินค่ะ ก็หามาปลูกประดับบ้านไว้นะคะ ตัด เตี้ยๆแล้วก็ตัดแต่งเหมือน อะไรนะคะ อะไร ต้นไม้ดัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตัดเตี้ยๆแล้วก็จะออกดอกแบบนี้สะพรั่งไปเลยทั้งต้นอย่างเงี้ยค่ะ ออกเป็นพวงนะคะ ไม่ได้ออกดอกเดียวแบบนี้ ลองหามาเลี้ยงกันนะคะ สวัสดีค่ะ